แป๊บนึง ลองดูที่โทรศัพท์คุณสิ ผมมีอะไรจะเซอร์ไพรส์คุณด้วย
คุณเนี่ยนะขนาดไม่สบายนะคะเนี่ยลูกเล่นเยอะจริงๆเลยอ่ะ ไม่จริงนะคะ มีคนใส่ร้ายจันค่ะรูปพวกเนี้ยมันเป็นรูปตัดต่อนะคะ
ผมเป็นคนจ้างนักสืบพวกนี้ตามถ่ายรูปคุณเองไม่น่าจะตัดต่อมั้ง แบบมันคลิปวิดีโอก็มีด้วยนะ มีมาหลายปีแล้วด้วยคุณอยากจะดูไหม
คุณจ้างคนมาตามจันเหรอคะ แปลว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณหลอกใช้ฉันมาตลอดเลย
ใช่ แต่เพราะว่าคุณยังมีประโยชน์ไง อย่างน้อยก็ช่วยผมแก้เหงาได้
ขอบคุณนะ ที่ทำให้ฉันรู้ตัวว่าฉันหมดประโยชน์แล้วอะ
ผมเองก็ไม่ได้อยากใจร้ายกับคุณแบบนี้หรอกนะ แต่คุณ มันทะเยอทะยานเกินไป ถ้าคุณอยู่ในที่ที่ผมจัดเอาไว้ให้เนี่ย ป่านนี้คุณก็ยังสุขสบาย
ตอนที่คุณไม่สบาย ฉันก็นึกสงสารคุณ คิดดูแล้วเนี่ยนะฉันก็สมเพชตัวเองเหมือนกันนะที่คิดแบบนั้น เพราะคนอย่างคุณ ไม่ควรได้รับความรักหรือความสงสารจากใครเลย เพราะคุณไม่เคยรักใครจริง นอกจากตัวเอง
BugabooInter